บทที่สิบสอง ยิ่งหายิ่งตัน หรือตัณหา เมื่อตัณหาดับ จะเป็นเหตุให้อุปาทาน ภพ ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสดับหมด คือ ความทุกข์โศกเศร้าเสียใจ คับแค้นใจ และความเวียนว่ายตายเกิดดับพร้อม เพราะเหตุตัณหาดับ ตัณหาก็เกิดจากอวิชชา คือหลงยึดมั่นถือมั่น ว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนของเรา หรือตัวเราเป็นขันธ์ห้า แล้วเอาความหลงว่ามีตัวตนของเราไปยึดถือ ทำให้เกิดกิเลสตัณหาอุปาทานต่อสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าอวิชชาดับ กิเลสตัณหาก็จะดับ เพราะสิ้นผู้ยึดถือ หรือไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวเราเข้าไปมีส่วนได้เสีย การดิ้นรนค้นหา ยิ่งหาก็ยิ่งไม่เห็น เพราะการหาคือกิเลสตัณหามาบังตาบังใจ บังนิพพาน ยิ่งหาก็ยิ่งตัน เพราะมันเป็นตัณหา คือหาตัน แค่เสี้ยววินาทีเดียวที่เราไปหา นั่นเป็นตัณหาแล้ว ต้องมีสติเห็นขณะจิตที่เริ่มต้นเอาตัวเราไปคิดไปปรุงแต่งแสดงกิริยาอาการ หา ขึ้นมา พอเริ่มหาให้มีสติปัญญารู้เท่าทันทันที ตัณหาก็ดับ อุปาทาน ภพ ชาติ ทุกข์ก็ดับ ในการปฏิบัติธรรม อะไรที่คิดว่าใช่แล้วใช่แล้ว เช่นความเบาสบายหรือความว่าง นี้ใช่เลย อันนั้นกำลังติดอยู่ คือติดสบายติดว่าง การที่เราจะไปพยายามดับอาการต่างๆ ที่ทำให้ไม่สบาย หรืออาการจุกจิกจุกจิกในหัวใจ เพื่อให้เราสบายขึ้น นั่นเป็นกิเลสตัณหา เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อาการที่ไม่ถูกใจเป็นทุกขเวทนา อาการที่ถูกใจเป็นสุขเวทนา อาการที่เป็นกลางๆ เป็นอทุกขมสุขเวทนา มันคือขันธ์ห้า เป็นอนิจจัง มีความไม่เที่ยง เป็นทุกขัง คือเป็นทุกข์ ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา ตัวเรา หรือตัวตนของเรา ดังนั้นจะให้มีแต่อาการที่ถูกใจ คือสุขเวทนา เพียงอย่างเดียวไม่ได้ และยังไม่ตาย จะดับอาการที่ไม่ชอบใจให้หายขาดก็ไม่ได้ เราไปหลงเข้าใจผิดว่า ถ้าอาการที่ไม่ชอบใจในใจเราดับหมด เราจะสบาย เราจะว่าง เรามีตัวตนของเราไปติดสบาย ติดว่าง แล้วไปผลักไสอาการที่ไม่สบาย อย่างนี้เป็นอวิชชา กิเลส ตัณหา และทุกข์ อะไรที่เกิดเอง ปล่อยมัน เดี๋ยวมันก็ดับเอง สมดังที่ว่า ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหมดนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา หรือปล่อยให้อาการต่างๆ เขาแสดงหรือเกิดขึ้นมาเอง แล้วดับไปเอง โดยไม่มีความรู้สึกว่าตัวเราเข้าไปเสวย เข้าไปมีส่วนได้เสีย หรือเข้าไปยึดถืออาการเหล่านั้น ถ้ามีตัวเราไปเริ่มลงมือกระทำอะไรภายในใจขึ้นมาก่อน โดยที่ไม่ใช่ว่าจิตเขาคิดหรือแสดงกิริยาอาการต่างๆ ขึ้นมาเอง แล้วดับไปเอง จะเป็นอวิชชาหมด ยกเว้นแต่ตั้งใจจะคิดเรื่องอะไร จบแล้วก็วางไป ไม่ใช่มีแต่ตั้งใจคิดตลอดเวลาตลอดชีวิต โดยไม่หยุดพักเสียบ้าง อย่างนี้ก็มีแต่ทุกข์ ความเครียด สะสม แต่ที่บอกว่าหมดเรื่องตั้งใจคิด แล้วก็ไปดูหนังฟังเพลง เล่นโทรศัพท์มือถือ ดื่มเหล้า เล่นการพนัน สังสรรค์รื่นเริง แล้วบอกว่าหยุดตั้งใจคิดเรื่องการงาน แล้วไปพักผ่อนให้หายทุกข์ หายเครียด อย่างนี้มันสบายบนกองทุกข์ ไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์จริง ยังจะต้องทุกข์กับความแก่ เจ็บ ตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความไม่สมหวัง ไม่สมปรารถนา ความกังวลใจ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจ ซึ่งล้วนแต่เป็นทุกข์ แต่ทุกข์กับทุกข์อีกไม่รู้จักเข็ดหลาบ แล้วก็เอาอย่างอื่นมากลบทุกข์ให้เป็นคราวๆ ในที่สุดก็หนีความทุกข์อย่างแสนสาหัสไม่ได้ คือความแก่ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์ทรมานที่โรงพยาบาล ความกลัวตาย มิฉะนั้นก็ต้องทุกข์ใจอย่างที่สุด เมื่อคนที่รักจะตายจากไป หรือพลัดพรากไป ไม่มีใครหลีกหนีพ้น ไม่ว่าจะร่ำรวยปานใดก็ต้องจบลงอย่างนี้ ทั้งหมดที่มีอยู่ไม่อาจจะเอาไปได้ มีแต่บุญกับบาปที่ติดจิตที่ยึดถือไปเท่านั้น หลายคนที่แพทย์บอกว่าคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย จะอยู่ได้ไม่กี่วัน จะทุกข์มากจนสติแตก และมี และมิใช่ตายแล้วจะพ้นทุกข์นะ ถ้ายังยึดถืออยู่ วิญญาณที่ออกจากร่างไม่ดับ ก็จะแบกทุกข์ไปด้วย จนกว่าจะไปเกิดในร่างใหม่ ส่วนใหญ่จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย สัตว์นรก เพราะขณะที่มีชีวิตอยู่ มีแต่ปล่อยใจไปตามกิเลส ตัณหาแทบทั้งนั้น ก็จะยิ่งทุกข์ในร่างใหม่มากกว่าเดิม ต้องเพียรปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้หลุดพ้นจากความหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและจิตใจ ซึ่งเป็นธรรมชาติปรุงแต่งหรือเรียกว่าขันธ์ห้า ได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ โดยต้องมีสติปัญญาให้เห็นตามความเป็นจริงว่า ขันธ์ห้าเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งจากธาตุต่างๆ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ และธาตุรู้ เป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เป็นทุกข์ ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ ต้องแก่เจ็บตาย เน่าเปื่อยผุพัง กลับไปเป็นธาตุต่างๆตามเดิม ไม่ใช่ตัวตนที่คงที่ จึงไม่ใช่เรา ตัวเรา หรือตัวตนของเรา ดังนั้นอย่าไปหลงยึดมั่น ถือเอาขันธ์ห้า ซึ่งเป็นสังขารหรือปรุงแต่งมาเป็นตัวเรา หรือตัวตนของเรา เมื่อสิ้นหลงยึดมั่นถือมั่น ก็จะพบว่าตัวของเรามีใจหรือจิตเดิมแท้ ซึ่งเป็นธาตุรู้ ซึ่งเป็นธรรมชาติ ไม่ปรุงแต่ง เป็นวิสังขารหรืออสังขตธาตุ เป็นความว่าง เหมือนกับความว่างของธรรมชาติหรือจักรวาล สาเหตุที่เราไม่พบใจหรือธาตุรู้ที่ว่างเปล่าก็เพราะ ยึดขันธ์ ขันธ์จึงบังธรรม ดังนั้นต้องหยุดคิด คิดปรุงแต่ง หยุดดิ้นรนค้นหา เพราะเท่ากับยึดถือขันธ์ห้าเป็นตัวตนของเรา แล้วเอาตัวเราไปคิดไปปรุงแต่ง จึงเป็นอวิชชา กิเลส ตัณหา อุปาทาน เป็นทุกข์ จึงต้องให้มีสติในทุกขณะที่ไม่มีความจำ ต้องตั้งใจคิดอะไร แล้วขณะจิตนั้นอย่ามีแต่เราคิดหรือปรุงแต่งแสดงอาการใดขึ้นมาก่อน โดยปล่อยให้จิตคิด หรือแสดงอาการขึ้นมาก่อน แล้วดับไปของเขาเอง หรือเกิดเองดับเอง เกิดเองดับเอง เกิดเองดับเอง โดยไม่มีตัวเราเข้าไปยึดถือ ก็จะพบใจที่ว่างเปล่าจากความปรุงแต่ง หรือสิ้นสังขารก็มีธรรม สังเกตให้ดีๆ ถ้าขณะจิตปัจจุบันปรากฏกิริยาอาการเริ่มต้นเข้าไปดูจิต หรือพยายามจะไปทำอะไรเพื่อให้เป็นอะไร หรือจะพยายามปล่อยวาง ต้องรู้เท่าทัน ปล่อยวางผู้ปล่อยวางก็เท่ากับปล่อยวางตัวเรา ถ้าขณะจิตใดมีตัวเราเริ่มต้นคิดหรือปรุงแต่ง จะทำอะไรก็ต้องมีสติ ปัญญาวางไปตลอดเวลา จนขณะจิตใดที่เห็นว่าจิตเขาเริ่มต้นคิดหรือปรุงแต่งขึ้นมาเอง โดยไม่มีตัวเราเป็นผู้เริ่มต้นคิดหรือแสดงกิริยาอาการใดขึ้นมาก่อน คงมีแต่จิตคิดเอง ปรุงเกิดขึ้นมาเอง แล้วดับไปเอง หรือเกิดเอง ดับเอง เกิดเอง ดับเอง จึงจะพบใจ ซึ่งเป็นธาตุรู้ที่ว่างเปล่า ไม่มีกิริยาอาการใดปรากฏเลย แม้แต่ว่ามีความรู้สึกว่าตัวเราเข้าใจแล้ว รู้แจ้งแล้ว ก็ต้องปล่อยวาง ตัวเราที่เข้าใจไป ขณะจิตใดมีความรู้สึกว่ามีตัวเราเข้าไปเสวยอะไร หรือมีตัวเราเข้าไปมีส่วนได้เสีย แสดงว่ายังหลงยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนของเรา วางตัวเรานั้นเสีย ความรู้สึกว่ามีตัวเรา หรือ ยึดถือว่าสิ่งใดว่าเป็นของเราได้นั้น ก็เพราะมีตัวเราเริ่มต้นคิดหรือปรุงแต่งขึ้นมา แต่ถ้าเห็นจิตเขาคิดหรือแสดง กิริยาขึ้นมาเอง แล้วดับไปเอง เกิดเอง ดับเอง ก็จะไม่มีตัวเราเกิดขึ้นมาในความรู้สึก จะมีแต่จิตปรุงแต่งเกิดเอง ดับเอง เกิดเอง ดับเอง ในใจที่ว่างจากการอาการปรุงแต่ง ในความรู้สึกเป็นตัวเรา มันหลงเอาขันธ์ห้ามาคิดปรุงแต่งขึ้นมา ถ้าไม่เอาขันธ์ห้ามาปรุงแต่ง มันจะเอาอะไรปรุงแต่ง ขันธ์ห้าไม่ใช่ปัญหา ปัญหาอยู่ตรงที่หลงยึดถือขันธ์ห้ามาเป็น ตัวเรา แล้วก็หลงว่าตัวเรายึดถืออะไร หรือจะไปเอาอะไร มีตัวเราพยายามจะทำอะไร เพื่อให้เป็นอะไร หรือพยายามไปจัดการอะไร ไม่หลงยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนของเราซะอย่างเดียว แม้จะมีกิริยาอาการ อย่างไร ไม่ว่าจะถูกใจหรือไม่ถูกใจ เป็นกุศลหรืออกุศลก็ตาม ก็เป็นเพียงขันธ์ห้า ซึ่งเป็นธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งธรรมดา ไม่ได้เป็นอวิชชา จึงไม่เป็นกิเลสตัณหาอุปาทานและทุกข์ ความคาดหวัง ความปรารถนา นั่นก็เป็นกิเลสตัณหา วางให้หมด ถ้ายังมีความคาดหวัง ความปรารถนา แสดงว่าหลงยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนของเรา แล้วจะเอาขันธ์ห้าไปเอาไปได้ไปเป็นอะไร แม้แต่จะไปเอาความสุขหรือนิพพาน ถ้าสิ้นหลงยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนของเราเสียเท่านั้น ทุกขณะปัจจุบันมีแต่ขันธ์ห้าที่ปรุงแต่งตามปกติธรรมชาติ ไม่มีตัวเราจะไปเอาอะไรเลย ไม่ยึดอะไร ไม่เป็นอะไรสักอย่างเดียว ก็ว่างเปล่าอวิชชาก็ดับกิเลสตัณหาอุปาทาน และทุกข์จะดับหมด ดังนั้น วางให้หมดเลย ทั้งผู้ที่เข้าไปดู และสิ่งที่ถูกดู ถูกรู้ เพราะถ้ายังมีตัวเราเข้าไปดูจิต ก็ยังเป็นอวิชชา ความทุกข์ กิเลส ตัณหา อยู่ตรงนี้แหละ วางแล้วเนี่ย อวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานภพชาติและทุกข์ก็ดับเดี๋ยวนี้ ถ้าวางแล้วว่างเบาสบายก็จะมีอีกตัวมาเสพความว่างความเบาสบาย แต่ไม่ไปทำลายความว่างความเบาสบายนะ แค่รู้ทันว่ายังหลงยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนของเรา แล้วคิดปรุงแต่ง เอาตัวเราไปยึดหรือไปเสพความว่างความเบาสบาย ต้องมีสติปัญญา รู้เท่าทันขณะจิตที่หลงเอาตัวเราไปเริ่มต้นคิดหรือปรุงแต่งแสดงกิริยาอาการขึ้นมา โดยปล่อยให้จิตเขาคิดหรือแสดงอาการขึ้นมาเอง แล้วดับไปเอง เกิดเอง ดับเอง เห็นอย่างนี้จนสิ้นหลงเอาตัวเราไปคิดไปปรุงแต่งขึ้นมาเอง ก็จะมีแต่จิตเกิดดับในใจที่ไม่ปรุงแต่ง อวิชชาก็ดับ กิเลสตัณหา อุปาทาน ภพชาติ ชรามรณะ และทุกข์ก็